ฟูจิครับ คุณกำลังกินโปรตีนดีหรือโปรตีนเลวอยู่ครับ รู้ไหมครับว่าในหมูนุ่มๆ มันไม่ใช่โปรตีน มันคือไขมันครับ แสดงว่าคุณกินโปรตีนอยู่หรือกินไขมันอยู่ครับ คุณกำลังขาดโปรตีนอยู่ หรือคุณกินโปรตีนมากเกินไปอยู่ ขาดแล้วเป็นยังไง เกินแล้วเป็นยังไง เห็นภาพตรงนี้ไหมครับ นี่คือเอนไซม์ครับ โปรตีนมันเกี่ยวอะไรกับเอนไซม์ครับ นั่นหมายถึงคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักว่าโปรตีนมันคือตัวสร้างเอนไซม์ เอนไซม์มีหน้าที่สองอย่าง หนึ่ง เอนไซม์ที่ย่อยอาหาร และเป็นเอนไซม์ที่ช่วยผลัดเซลล์ ก่อนอื่นเอนไซม์ที่ช่วยผลัดเซลล์มันจะผลัดเป็นอะไรบ้างครับ ผลัดเซลล์เก่าทิ้งไปเซลล์ใหม่เกิดขึ้น และช่วยทำให้เส้นเลือดสะอาดขึ้นครับ และอีกอันก็คือการขับพิษออกจากร่างกายครับ นี่ก็คือเอนไซม์ที่เอาไว้ผลัดเซลล์นั่นเองครับ ก็คือตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีโปรตีนไม่พอ คุณจะมีเอนไซม์ไม่พอครับ หน้าที่ของเอนไซม์อีกอันหนึ่งคือหน้าที่ของการแยกย่อยกับแยกต่างกันยังไง ย่อยก็คือแค่ย่อยเฉยๆ แต่แยกก็คือการเปลี่ยนจากเนื้อที่คุณกิน มันยังไม่เป็นโปรตีน นี่คือโปรตีนก็คือเนื้อที่คุณกินอยู่ มันจะถูกแยกออกมาเป็นเปปไทด์แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นอะมิโน แล้วไอ้ตัวอะมิโนเนี่ยจะถูกดูดซึมเข้าไปเป็นโปรตีนอีกรอบหนึ่ง เนื้อที่คุณกินมันจะไม่เปลี่ยนเป็นโปรตีนทันทีจำไว้นะฮะ มันต้องเปลี่ยนเป็นเปปไทด์ก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นอะมิโน และอะมิโนเนี่ยแหละจะถูกเปลี่ยนเป็นโปรตีนอีกรอบหนึ่งครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าระบบการแยกแยกให้เป็นโมเลกุลที่เล็กแล้วเปลี่ยนเป็นโปรตีนอีกรอบหนึ่ง นี่ก็คือกระเพาะใช่ไหมครับเพื่อนๆ เวลาเรากินข้าวเข้าไปนะฮะที่กระเพาะเนี่ยมันถูกย่อยเป็นเปปไทด์เฉยๆ ยังไม่เป็นอะมิโนจำไว้นะฮะ มันเป็นเปปไทด์เฉยๆ แต่ไม่ได้เป็นอะมิโน ยังไม่ถูกดูดซึมครับ แล้วมันก็มีการกระบวนการหลายๆอย่างเลยครับ กว่าจะมาถึงลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กจะเปลี่ยนเป็นอะมิโนทีหลังครับ ตรงนี้แหละสำคัญมากๆเลย มันต้องผ่านกระบวนการหลายอย่างถึงจะเป็นอะมิโน นี่เห็นไหมครับว่ามันจะมีเปปไทด์แบบ สิบ เปปไทด์ สาม เปปไทด์ สอง เปปไทด์ เพราะฉะนั้น สิบ เปปไทด์ที่อยู่ในกระเพาะมันยังไม่สามารถเปลี่ยนเป็นอะมิโนได้ครับ ยังไม่สามารถถูกดูดซึมไปเป็นโปรตีนได้ครับ มันไม่สามารถเป็นโปรตีนครับ เห็นไหมครับว่าโปรตีนเนี่ยสำคัญมาก เพราะฉะนั้นถ้าขาดโปรตีนเมื่อไหร่นะครับ มันจะเผาผลาญก็ยาก เปลี่ยนเป็นเซลล์ก็ยาก และไม่ถูกดูดซึมด้วยครับ ขอย้ำนะครับว่าหมูหรือเนื้อที่คุณกินตามท้องตลาดนะครับทำไมมันถึงนุ่ม ก็เพราะว่ามันมีไขมันเยอะ เมื่อมีไขมันเยอะ ไขมันไม่ใช่โปรตีน เพราะฉะนั้นคนหลายคนขาดโปรตีนครับ แล้วคุณจะกินโปรตีนเท่าไหร่ครับ คำตอบคือคุณจะต้องกินโปรตีน หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนัก หนึ่ง กิโล ในเนื้อ หนึ่งร้อย กรัมจะมีโปรตีนแค่ ยี่สิบ กรัมเท่านั้น ถ้าคุณหนัก หกสิบ กิโล คุณจะต้องกินโปรตีน หกสิบ กรัม แต่ในเนื้อ หนึ่งร้อย กรัมจะมีโปรตีนแค่ ยี่สิบ กรัมเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณจะต้องกินเนื้อ สามร้อย กรัม แต่เนื้อแบบไหนล่ะ นี่คือกุญแจสำคัญ อันนี้เป็นภาพของเนื้อในส่วนต่างๆนะครับ เช่นอันนี้ในไข่นะครับ ในไข่เนี่ยก็จะมีโปรตีนประมาณ หกจุดสาม กรัม ถ้าคุณหนัก หกสิบ กิโล คุณจะต้องกินโปรตีน หกสิบ กรัม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือกินไข่เนี่ยก็จะได้โปรตีนประมาณ หกจุดสาม กรัม ยังขาดอีก ห้าสิบสี่ กรัม แต่ที่ต้องระวังให้ดีครับ ถ้าคุณกินเนื้ออย่างเดียว สามร้อย กรัม สี่ร้อย กรัมเนี่ยมันเยอะ และก็จะมีไขมัน แล้วก็จะมีคอเลสเตอรอลที่สูง ดังนั้นถ้าคุณกินเนื้ออย่างเดียวจะมีปัญหาครับเพราะฉะนั้นเราจะหากินโปรตีนจากไหนก็ถูกแบ่งออกมาเป็น ห้า อย่างครับ หนึ่งในจำพวกสัตว์บกนะครับ พวกหมู พวกเนื้อ พวกแกะ สอง อยู่ในพวกปลา กินโปรตีนจากปลา สาม อยู่ในพวกไข่ครับ สี่ อยู่ในพวกเต้าหู้หรือถั่วครับ และอันที่ห้านะครับอยู่ในพวกนมครับ อาจจะเป็นพวกชีส เราต้องพยายามกิน balance กันแบบนี้ ถ้ากินแต่เนื้อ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 อันนี้เป็นตัวที่มีคอเลสเตอรอลสูง และมีตัวที่ทำให้เราป่วยเป็นโรคไขมันอุดตันต่างๆ ไม่แนะนำให้กินเนื้อหมูหรือสัตว์บกอย่างเดียวครับ สรุปวันนี้นะครับโปรตีนมันช่วยสร้างเป็นเซลล์ต่างๆ เป็นผิวเป็นผมเป็นเส้นเลือดต่างๆ และที่สำคัญที่คนเราไม่ค่อยรู้กันก็คือมันจะสร้างเป็นเอนไซม์เอนไซม์มีอยู่สองอย่างจำได้ไหมครับหนึ่งก็คือการเผาผลาญเปลี่ยนเป็นอะมิโนให้เป็นโมเลกุลเล็กๆ ถ้าเราไม่มีเอนไซม์มันจะเปลี่ยนเป็นอะมิโนไม่ได้ ก็จะดูดซึมเป็นโปรตีนเข้าร่างกายได้ยาก ดังนั้นโปรตีนเป็นสิ่งสำคัญ เราต้องเลือกกินโปรตีนที่ดีจำได้ไหมครับโปรตีนที่ดีกับโปรตีนที่ไม่ดีคืออะไรครับ โปรตีนที่ไม่ดีมันจะอยู่ในพวกเนื้อสัตว์เนื้อวัว มันจะมีคอเลสเตอรอลสูง เพราะฉะนั้นกินจากเนื้อสัตว์เนื้อวัวอย่างเดียวไม่ควรครับ และปัจจุบันนี้เคยเห็นไหมครับว่าผู้สูงอายุทำไมฉันไม่ค่อยหิวข้าว กินแล้วไม่เปลี่ยนเป็นกล้ามเนื้อมีแต่อ้วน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 หนึ่งก็คืออ้วนสองก็คือเฮ้ยทำไมมันผอมลีบ และก็มีโปรตีนน้อยก็มีภูมิต้านทานน้อยครับ ดังนั้นเราจะขาดโปรตีนไม่ได้ครับ คนส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้จะขาดโปรตีนครับ เพราะเรากินโปรตีนผิด และไม่พอกินจากพวกผงโปรตีนที่ทำจากเนื้อทำจากนม กินเยอะๆกินเยอะๆจะทำให้จุลินทรีย์ดีในลำไส้เราน้อยลง จุลินทรีย์ที่เลวมีเพิ่มขึ้น ก็ทำให้เกิดแก๊ส และก็ทำให้เกิดผลข้างเคียงต่างๆมากมายครับ วิธีการเลือกโปรตีนที่ดีปัจจุบันนี้ก็คือต้องกินพวกโปรตีนจากผักจากเต้าหู้จากปลาให้ balance กัน คนที่ขาดโปรตีนจะมีอาการยังไง เคยรู้ไหมครับ นั่นก็คือการขาดโปรตีนคือการไม่อยากอาหารครับ เคยเห็นไหมครับเวลาเรา fasting เคยรู้จักคำว่า fasting ไหมคือเราอดอาหารในชั่วขณะหนึ่ง ตอนที่เราอดอาหารเนี่ยมันก็มีข้อดีก็คือมันเหมือนกับล้างทำให้ร่างกายเราเนี่ยเบามากเลยใช่ไหมครับหลังจากที่เราอดอาหารแล้วเนี่ยเรารู้สึกเราไม่ค่อยอยากกินอาหาร แต่คุณรู้ว่าคุณขาดสารอาหารอยู่ ไอการขาดสารอาหารนี่แหละทำให้เราป่วยได้ครับ เวลาเราป่วยเราไม่มีเอนไซม์ในการผลัดเซลล์ เราไม่มีเอนไซม์ในการเปลี่ยนอะมิโน หรือเปลี่ยนโปรตีนให้เป็นเซลล์เป็นภูมิต้านทานต่างๆ ดังนั้นนะฮะโปรตีนเป็นสิ่งสำคัญ แต่เราต้องเลือกโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพ อย่ากินแต่เนื้ออย่างเดียวครับ และคนปัจจุบันนี้ขาดโปรตีนครับ มีวิธีการเลือกกินโปรตีนแบบไหนบ้างครับ ผมจะแนะนำตัวหนึ่งครับ ให้เรากินอะมิโนไปเลยจำได้ไหมครับว่าอะมิโนมันคือโปรตีนที่ถูกย่อยไปแล้ว โปรตีนถ้าเรากินจากเนื้อต้องใช้เวลาย่อย สามถึงสี่ ชั่วโมง และถูกย่อยเป็นอะมิโนที่โมเลกุลเล็กเท่านั้นถึงจะดูดเข้าไปได้ แต่ถ้าเรากินอะมิโนไปเลยอะมิโนธรรมชาตินะครับ มันจะดูดซึมได้ทันทีเลย ดูดซึมได้เร็วกว่า เราจะไปหาอะมิโนดีๆ ได้จากไหนครับ นี่คืออะมิโนธรรมชาติที่ถูกผลิตในประเทศญี่ปุ่น ถ้าเพื่อนๆสนใจ
ข้างล่างจะมีลิงก์ให้กดลิงก์เข้าไป สอง กดเพิ่มเพื่อน สาม กดแชท เมื่อกดแชทแล้วก็จะมีข้อความ
ให้เขียนว่าสนใจอะมิโนธรรมชาติ เพราะในปัจจุบันนี้เราขาดโปรตีนที่ดี